โครงการหนึ่งที่มีคนพูดถึงกันเยอะก็คือโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งโครงการเราเที่ยวด้วยกันที่ เจอสถานการณ์โควิดกระทันหันแบบนี้จนทำให้หลายๆท่านเนี่ยตัดสินใจว่าตกลงจะยังไงดีฉันจะไปดีหรือจะไม่ไปดีแล้วถ้าไม่ไปแล้วฉันจองไปแล้วเงินจ่ายไปแล้วฉันจะทำยังไงฉันจะต้องเสียเงินไปฟรีๆหรือเปล่าเนี่ยนะคะยืนยันจากทางคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะโดยบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้หารือร่วมกับสมาคมโรงแรมไทยในการขยายเวลาการใช้โครงการแล้วนะคะซึ่งโรงแรมส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะและในระยะถัดไปธนาคารกรุงไทยและกระทรวงการท่องเที่ยวจะดำเนินการขยายสิทธิ์การใช้สิทธิ์ออกไปตามที่มีการหารือกันไว้นะคะซึ่งขณะนี้รัฐบาลยังไม่ได้จ่ายส่วนต่าง
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้ประกอบการค่ะสำหรับผู้ที่ใช้สิทธิ์เข้าพักผ่านมาตรการเราเที่ยวด้วยกันรัฐบาลก็จะให้เงินอุดหนุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าที่พักแต่ไม่เกิน สามพัน บาทต่อห้องต่อคืนนะคะซึ่งดูจากแนวโน้มแล้วเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะเลื่อนการใช้สิทธิ์ออกไปได้ถึง หกถึงสิบสอง เดือนโดยที่ไม่มีเงื่อนไขเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ายอมอดเปรี้ยวไว้กินหวานเพราะว่าเดี๋ยวปีปีหน้าเนี่ยวันหยุดเพิ่มอีกหลายวัน
ค่ะ ใช่ยี่สิบสี่วัน
เออหลายช่วงเลยนะคะ
ชอบมากเลยอะตรุษจีนก็ได้หยุดด้วยอะ <laughs> ค่ะ
<laughs> เนี่ยก็จะได้เอาอันเนี้ยที่เรายกเลิกไปตอนเนี้ยก็เลื่อนไปไปเที่ยวแล้วก็ไปหยุดในช่วงนั้นแทนนะคะ
ค่ะ ไปใช้ตอนนั้นอืม นะคะ